ายงานตัวมื้อนี้ค่ะ ก่อน ข่อยกินข้าว ส้มตำข่อยตำมาตั้งแต่สต็อกโฮล์ม พ่อปู่แม่ย่า
Tam.
ส้มตำปะปะกินส้มตำกินนั่นเพิ่นสิพากันกินอาหารฝรั่งก่อนสิไปเบิ่งคอนเสิร์ตเนี่ยนะ ข่อยก็เลย จักโมงตอนนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ายสองบ่ายโมงครึ่งค่ะบ่ายโมงครึ่งก็สิทุ่มหนึ่งสวีเดนเอ้ยทุ่มหนึ่งประเทศไทยละมั้งข้าวติดมือ อืม ข้าวติดมือหามเอ้ย
Ja, jag fan kvinna inne där. Ingen att göra.
อันนี่ละแนวข่อยวานโอ้ย ร้านไทยเอ้ยเอาเขาอัน ขอโทษด้วยค่ะกินกินทักทายพวกเจ้าซื้อให้เฮ็ดให้เห็นว่าข่อยมาอยู่ภาคเหนือ เป็นจังซี่ล่ะ
Att det fattas en platta där ute med ett jord på, den ligger nere i källaren.
อัน
Trappen. Det ligger loft, nej, loftgångsrummen där nere. Det, den var ingen möbel där.
เอาข้าวแซ่บๆมาให้กินแหน่แพงก็สิคือกินดอกเนาะ เอายี่ห้อดีๆนะความหมาย
Kolla, kolla om jag var ute på det.
โทษด้วยค่ะ
Ja, men det var ju
กินทักทายซื้อแล้วกันนะ
minuten när han inte rätt eller.
กลับจะตอกโฮมมันจันทร์ พุ่นละ
Alltså, är det dubbelloft eller femtiotusen?
เขาบ่ตำอยู่นี่ ยุ่งยาก ขอปู จะแปลงฟันดีๆ ว่ามื้อแลงไปเบิ่งคอนเสิร์ต ร้านเป็นปากเหม็น ไม่ยากกินได้เลยเนี่ย กินแจ่วปลาแดกน้ำเฮาได้ ไม่ยากครับ น้องหนูนาเล่น กับพ่อนางกับยา บ่เว้าสแว่น กับยากับปู่เว้าภาษาอังกฤษ เด็กน้อยเนาะ ตามอารมณ์
Stannar vi
Två, tvåhundra spänn.
Va?
Treans bingo vann du imorgon.
Va?
Klart jag ska nu äta det. Tvåhundra spänn.
Ja, vad var vi missade?
Treans bingo vann du på det.
Ja, det är ju det här är morsans toaletten.
มีแฮงมีแฮงได้กินตำบักกอ เพื่อสิวางได้ก็ตามข่อย
Ja, men kolla numren. sextioett är med på den. Och jag kryssar sextioett till treans bingo.
กินอาหารฝรั่งเป็นงึกงักเป็นบ่ส่วง เป็นวินวิน
Ja, då är det bingo där. tvåhundratusen på banken. Dubbelbock. Tänk om man kunde ha
มาอยู่กับปู่กับย่าใหม่ๆมาภาคเหนือ
för trettioett pengar.
โอ้ย แนวกินบ่อึดบ่อยากกินบ่ได้
Nej, treans bingo då var det ju.
Det var det för bara mål.
มื้อนั้นน่ะบอกกับตัวเองเลย แนวกินบ่อึดบ่อยากก็ตามแต่ถ้ามันไม่ใช่
Men det, det blir ju bara.
สิ่งที่เราชอบเฮาก็อยู่บ่เฮาก็บ่มีความสุข อืมเฮาก็กินบ่แซ่บเฮาก็บ่มีความสุข คือจั่งกับคนเฮาพี่น้องเฮาอยู่จั่งใดก็ตาม เฮาอยู่ในเป็นที่ของของเฮา เฮาเอาตัวเฮาเปรียบเทียบกับผู้อื่นเฮาก็อยู่แบบมีความสุขของของเฮา
Jag slänger den här som inte var någonting på, Uffe.
Ja.
Så vi inte blandar ihop det.
Ah, fan vad detaljer jag fick.
Jag ska hämta ut den där, vet du. tvåhundringen.
Ja, det är klart.
Men eh, den kanske är för gammal.
ช่วยรัก
Detalj.
อันเดียว
Nej, det kan inte bli för gammal.
Vill du ha lite munsköljs?
Nej.
ปะ
Ska ta en
Den, den är jättegod.
kopp sprit eller något.
ทำไม
Va?
กินไหมเนี่ย
Nej, nej.
กินปะ ผัว <laughs> ปูหัวก่อน สนิทสนิทแท้ล่ะฮะปูทั้งผัวแท้ เมื่อวันเมื่อคืนนี่ข่อยถาม
Jag korta.
Ja. Borta, borta.
เมื่อคืนก็ถามพ่อปู่ก่อน อืมโทษค่ะ
Jag är inte så här snyggt skoter som
ก็จะถามให้พระเจ้าฟังนำ
Jag har inga snygg skoter som jag.
เอาเลยว่ามื้ออื่นจังเฮ็ดกันดอก แต่งตัวงามๆก่อนว่าซั่นมื้อนี้ล่ะเมื่อคืนนี่ ไปถามเราเลี้ยง
Som i garaget här.
ผู้ลางคนเพิ่นอยากรู้
Med alla andra.
บ่ได้เกี่ยวกันกับข่อยดอก
Nu får den där växa lite.
ว่าฝรั่งมีหมอกมีมูลมังสังขยาบ่ที่ข่อยเว้า
Ja, nyligen.
อืมมันบ่มีมูลมัน เฮาจะไปความสำคัญมูลมังสังขยาความสำคัญแต่ตัวเฮากับผัวเฮาสู้ชีวิตเอาอยู่เมืองนอก อืม
Nej.
เขาจะไม่ต้องมาพึ่งฟังพึ่งพาใครไม่ต้องมาหวังมูลมันสังขยามูลมันสังขยาเขากะ
Ta kunna
สองตีนสองมือเขาหากินกันกับผัวเขาเนี่ย
Ja, femtioåtta Jag undrar fan gånger femtiosex. Och här uppe är inget trångt.
Nej, det går inte.
เนาะโทษครับเส้นผมข่อยบ่อยากเอามือจับผม
They give me wrong size.
ฮะ
It's one size too small. They give me one wrong size.
เบมวิสันเนี่ย
Same I buy.
อ๋ออืมฟ้าฟ้าสนิกไอ้ดูสนิกสนิกกับฟ้าฟ้าฮะฟ้าฟ้าบ่ได้ยิน
Fan, det här är ju
ป๊าป๊า
det är skitigt.
บ่ได้ยินเลย
Va?
โอ้เลยเล่นโทรศัพท์ตัว
Den är ju det.
Ja, får ta min.
Fan. Din är så stor.
Ja, men ska du ha tröjor över eller?
แต่งตัวไปเบิ่งคอนเสิร์ตกัน
Nej. Jag skulle haft kavajen. Det sket sig.
Victorin frågar vilken färg jag har på skjortan idag.
Varför det?
Förra lördagen kom vi båda och orangea skjortor och lika
Nej.
marinblå tröjor.
พ่อกับลูกเว้ากันม่วน
Så jag tar rosa på för.
เด็กอด อด อิ่มแล้วข่อยไปสิเมียนข้าวเมียน ของ
Den är ju skitig också. You can't have this.
ฮะ
Look.
สิบแตกบ่ล่ะพี่น้องโทษทีค่ะกินไปกินมาแล้วสิบแตกได้เอียนนี่อ๋อมันมองไม่เห็นหรอกคือรัก
Så blanda in tvätt.
ไปแล้วจ้าข่อยบ่ถิ่มดอกข่อยสิใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ได้กินมื้ออื่นอีกมื้อนึงพอได้ประทังชีวิตเผ็ดๆ
Ta den här då.
Ja, den är så jävla stor, varför du tar den? Får du stoppa in den då?
Ja.
Ja, du tänkte ha den utanför?
ตู้ออกสัว
Eller, jag har en ljusblå den där.
Varför stor är inte den då? Den är lika stor den.
เพิ่นสิพากันกินอาหารฝรั่งกลางวันข่อยว่าข่อยบ่กินน้ำดอกกินซะมีก็อิ่มแล้วมีบักสะตอลงท้องห่วยๆโอ้ยมีแฮงหลายพี่น้องเอ้ยอื้อ
Ja, den är så här stor. Det är samma som den här.
Fan. Vad har du för storlek?
ไปแล้วจ้า
Den där X X L eller?
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
Eller vill du ha den här?
Jag får ta en vit.